อ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เฮ้ย จริงปะนี่ โอ้โหอัดคลิปก่อนนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะฮะก็อย่างที่เห็น and you are noob <laughs> ไอ้เคียฝั่งตรงข้ามโยน ไอ้เคียปีใหม่ ปีใหม่โอ้โหดวงผมดีขึ้นแล้วทุกคนล็อกโอเลน่าอะไรมาทะเลาะกันผมก็ว่าเฮียอะไรว่ามันเดินแจกผมผมได้อ่าโอเลน่าห้าคิวแล้วผมก็ไอ้เฮียอะไรวะ มันเดินแจกเนี่ยฮะคำเฮียอากาลิอากาลิวันนี้เนี่ยดูดิมันเดินแจกเลยเนี่ย โอ้ โอ้ดวงดีแล้วดวงดีแล้วไม่ได้เจอฝั่งตรงข้ามโยแล้วเอ้ยได้เจอฝั่งตรงข้ามโยแล้วเฮ้ยเฮียดี เฮ้ย อากาลิช่วยดี อุ้ยไอ้เฮียเตะกูก็ได้ดิโอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ยนานๆทีเจอฝั่งตรงข้ามโยนนะปกติผมได้เจอแต่ทีมตัวเองโยน โอ้ ปีใหม่ไงอะไรก็ดีขึ้นครับผมนะฮะ ผมบอกแล้ว คนเรามันไม่ได้ดวงซวยตลอดหรอกครับผม ปีนี้ผมดวงดีแน่ Challenger แน่นอน <laughs> แรงผม Challenger แน่นอนทุกคน โอ้โห คำเฮียคำเฮียไหนไหน <laughs> กูเอ้ยนี่ไง คนเฮียเลยกูโอ้โหปั๊มคิวปั๊มคิว <laughs> ไอ้เหี้ย ผมฝั่งตรงข้ามนี่หัวร้อนอ่ะแต่อยู่ฝั่งผมนี่แบบโคตรดีใจอ่ะบอกเลย ผมยืนปั๊มคิวเนี่ย ปั๊มโอเลน่าเอาแปดตัวแล้วโอเลน่า ฟรีมาร์กโอ้แน่นอน เฮ้ยเพื่อนโดน โอ้ยเขียนไปไปแล้วกูโอเลน่าอีกสองวิจะเกิดแล้วผม ขึ้นไปครับผมโอเลน่าเฮ้ยเอานี่ดีกว่า โหไปนู่นละ โอเลน่ามาแล้วอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เพื่อน เฮ้ย มานี่เฮ้ยเหี้ยยี เฮ้ยโอเลน่าอยู่ตรงนี้ผมเห็น ไม่รู้เพื่อนบอกกูยิงคิวฟรี <laughs> คิวฟรีโอ้เสร็จกูโคตรเหี้ยเลยกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันน่าจะทะเลาะกันเรื่องอันนี้ครับผมนะฮะแบบ เอ่อล็อกแชมเปี้ยน auto อ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรแล้วไม่สนทีมอ่ะไม่สนอะไรทั้งอย่างเขาเรียกว่ามันจะเล่นแต่ตัวนั้นอ่ะมันก็เลยล็อกเลยครับผม แล้วมันน่าจะแย่งกัน mid ด้วยแหละดูสภาพยูโซกับโอเลน่าแล้ว เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามก็มีสองตัวนะเออ ไอคิวอะไรวะ ไอคิวสองร้อยไง เฮ้ยกูขอได้ป่าวะเพื่อนโอ้โหแล้ววะ โอ้ยโอเลน่าเกิดแล้วทุกคน อยู่ไหนวะโอเลน่า เฮ้ยโอเลน่าโอเลน่าไปแจกเลนบนโอ้แล้ววะ คัมเพียกะลิ เฮ้ยกูมึงไม่ให้คิวกูวะโอ้เรียบร้อยมันไปแจก อันนี้แล้วครับผมนะฮะ มอไฟ กวยนึกชื่อออกกู <laughs> ไม่มันมันเป็นตัวที่มันคล้ายๆลัมเบอร์ อาร์ วี อ่ะเออผมก็ นึกว่าลัมเบอร์ อู้โดดไปแล้วเฮ้ยอะไรดีซินสตันตูม ไป มาดิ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  auto lock champion เห็นปะมันน่าจะหัวร้อนกับเรื่องนี้ฮะ โอเลน่าอยู่ไหนวะ โอเลน่าเพื่อน โอเลน่าเพื่อนรักเออออกมาโอ้แฟดด้วยยืนวาร์ปด้วย สิบสองคิวเฮ้ยชิบหายยายโอมา เฮ้ยเชี่ยมันแอบหลังวินวอลเชี่ยมันแสนรู้ชิบหายละ โอ้ยเชี่ยอะไรไงกูอากาลิเฮล โอ้โหตายอยู่กู โอ้ไม่น่าเลย ผมจะซื้อ เพิ่มเกาะดีไหม ซื้อเพิ่มเกาะดีกว่าฮะ เอ้ยซื้อแข่งก็ได้ไอ้ช่างแม่งอะขี้เกียจละ เฮ้ยเรียบร้อยลีซิน เรียบร้อย auto lock champ โอ้โหเรียบร้อยไม่รอดเอ้ยโอ้แฟดเอาไม่รอดอยู่ดี มาไฟโดดโอ้อะไรวะเอา โอ้ยแจกอากาลีแล้ว ผมก็งงฮะตอนแรกอะไรว่ามันเดินมาโง่ๆสี่ตัวเลยฮะ ผมก็เลยแบบอัดคลิปไปเลย Gatekeeper to Diamond Gate อะไรวะงง <laughs> แปลไม่ออกฮะเกตนี่คือแต้มปะ Keeper คืออะไรวะ ไม่รู้ฮะดันป้อม เฮ้ย เฮ้ย สวยอือ สวยลิงเออซีซีอย่างหนาบอกเลยทีมนี้ ซีซีก็มี damage ก็มี เฮ้ย เอาอากาลิห้าวจัด ดูดเลือดก่อน โอลิน่ามันอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ลีซินเจ็บนะโอ้แฟต เอาแล้วดาวโอเลน่าแล้วโอเลน่าอยู่ไหนอะ มันไม่ออกบ่อแล้วเนี่ยเอ้ยนั่นอยู่ในบ่อฮะจริงด้วย โอเลน่ามาดิโอเลน่า get out เฮ้ย ลีซินอะไรสตัน โอ้ยชิบไม่โดนดิชิบหายแล้วกู โอ้โห เออสวยมังกร โอเลน่าไม่เห็นหน้าเลยอยู่ไหนแล้ววะ มันน่าอยู่แต่ในบ่อแล้วไม่ออกมาแจกต่อวะโอ้อะไรวะ โอ้น่าถือว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตผมเลยนะผมกำลังจะตกเอเวอเรลสาม โหแม่งตายสิบสี่ตัว ไปแล้วจ้า เอ้ยโดนตายปะน่ะ โอ้ยมันตายซะก่อนเอ้าเฮียเอ้ยโดนวินวอล โอ้ยนะเดินแจกโย อะไรวะไม่มีกูอยู่ โอ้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 โดดมาอย่างงี้เยโซ เรียบร้อยเจอโดดคืน เรียบร้อยหมดตี้ เฮ้ยถอยเพื่อนเจนรอคลิปอีกเว็บมา ดันคลิปเลยนี้ก็ได้ ยังไงก็จบได้แหละลีซินมัน วิ่งหนีฮะไม่กันแล้ว อยู่ไกลพี่ report โอเรน่า for tank โอเคได้ โอเคฮะ โอ้โหเป็นไง หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมบ่นนะฮะว่าทำไมกูไม่เจอคนโยนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างอะคลิปนี้เจอแล้วนะครับผมนะฮะ อยากเจออีกแบบนี้บ่อยๆวะทำไงวะ <laughs> โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็เดี๋ยวอุ้ยระดับเอสร้อยเปอร์เซ็นต์นะอยู่แล้วโหดเกิน เดี๋ยวผมจะไป report โอเรน่าก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเรน่าสิบสิบห้า kill report ครับผม Exit Enemy Team โอเค โอ้โห คือทีมผมนี่แบบคิวยับอะผมสิบสี่ตัวลิงสิบสามตัวอากาลิสิบเอ็ดตัวครับผมนะฮะ มาไฟอีกหกตัวกินไม่แทบไม่ได้ฆ่าเลยมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่มึงอยู่เกมเดียวกับกูปะนี่โอ้โห แล้วดูฝั่งข้ามตายแบบ โอลิน่านี่ดิเฮียแม่ง ผมว่าฝั่งข้ามนี่ร้อนอ่ะศูนย์สิบห้าหนึ่งครับผมนะฮะแล้วมันแรงด้วยประเด็น แต่ขนาดเป็นคนโยนยังจบสิบเจ็ดนาทีอ่ะเราคิดดูว่าเกมนี้มันจบนานขนาดไหนก็แล้วกันฮะก็ช่างมันก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็ขอให้ปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีเป็นผมก็แล้วกัน <laughs> โอเคนะบายผมเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันบาย